สังคมสูงอายุ คือสังคมที่มีสัดส่วนของผู้สูงอายุ หรือประชากรที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปได้เพิ่มสูงขึ้น ขณะที่สัดส่วนของอัตราการเกิด และจำนวนประชากรในวัยทำงานลดน้อยลง โดยเฉพาะในพื้นที่เทศบาลเมืองตากใบ ที่มีจำนวนประชากรที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จำนวน สองพันสามร้อยแปด คน และยังพบว่ามีความพิการจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ดังนั้นครับ ทีมผู้จัดทำโครงการจึงได้รับทุนสนับสนุนจาก สสส เพื่อพัฒนาระบบการดูแลผู้สูงอายุมุสลิมที่พิการตามหลักการอิสลาม ในพื้นที่เทศบาลเมืองตากใบโดยโครงการนี้มีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อ หนึ่ง พัฒนาระบบและกลไกการดูแลผู้สูงอายุมุสลิมที่พิการตามหลักการอิสลาม สอง เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้ดูแลสุขภาพ ผู้สูงอายุมุสลิมที่พิการตามหลักการอิสลาม
หลักๆของการนี้ก็คือเราจะสร้างคู่มือเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุมุสลิมที่พิการตามหลักการอิสลามนะครับ อย่างที่สองเรามียานพาหนะในการขนส่งผู้พิการมุสลิมให้เข้าถึงหลักประกันสุขภาพและก็เข้าถึงศาสนสถานนะครับ ความคาดหวังของโครงการนี้ก็คือในพื้นที่เทศบาลเมืองตากใบนี่มีกลไกและก็ระบบที่เข้มแข็งอยู่แล้ว โครงการนี้มาต่อเติมและก็สร้างระบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น คาดหวังว่าเทศบาลเมืองตากใบนี้จะจะสานต่อและก็ให้ได้รับประโยชน์สูงสุดกับผู้สูงอายุพิการนะครับชุมชนฮูมาลานะจะเป็นชุมชนต้นแบบในการขับเคลื่อนระบบและก็กลไกที่ให้ความร่วมมือกับภาครัฐและก็ภาคประชาชนต่อไปนะครับ
เพื่อให้โครงการบรรลุผลถึงระบบและกลไก ตลอดการดำเนินโครงการได้รับการทำงานร่วมกันหลายหน่วยงานสำคัญที่เกี่ยวข้อง เช่น เยาวชน ผู้นำชุมชน ผู้นำศาสนา สาธารณสุข กลุ่มอสม และที่ลืมไม่ได้คือหน่วยงานเทศบาลเมืองตากใบ ที่คอยอำนวยความสะดวก ประสานงาน จนโครงการบรรลุเสร็จสิ้น
Saya sendiri atas ตัวแทนเทศบาลเมืองตากใบได้ในทีมพลังใหม่ของท่านนายกสันตารานุสันตาราได้ Atas เทศบาลนี้โครงการนี้นี่jalan lama dah ตั้งแต่ปีสองห้าห้าสี่ได้ตั้งโครงการนี้เป็นโครงการแรกๆของเทศบาลเมืองตากใบเกี่ยวกับผู้ป่วยติดเตียงdalamเขตเทศบาลเมืองตากใบ lebih kurang empat belas tahun. Lepas juga hari ni tu jadi ada โครงการni orang ผลักดันโครงการนี้มี atas ประธานโครงการdenganทีมงานtu dia ambil ชุมชน Mulanah jadi ชุมชนนำร่องของโครงการ dan juga atas เทศบาล kalau ada gapo boleh ผลักดันด้วยช่วยโครงการนี้ผมจะได้เข้าสภาหรือว่าคุยกับท่านนายกสันตารานุสันตาราเพื่อผลักดันโครงการนี้อืมอินชาอัลลอฮ์ได้
ขอบคุณโครงการดีๆที่ได้ลงสู่พื้นที่ชุมชนมุมลานัทและก็ในเทศบาลในภาพรวมสำหรับผู้นำศาสนาอย่างผมในนามของผู้นำศาสนาก็สามารถสร้างความกระตุ้นและก็ความตระหนักถึงการดูแลผู้สูงอายุที่เป็นมุสลิมและก็พิการ นะที่ต้องดูแลอย่างเป็นระบบคณะกรรมการชุมชนว่าคณะกรรมการประจำมัสยิดก็ได้รู้ว่าในชุมชนนั้นนะมีผู้พิการที่เป็นมุสลิมกี่ครัวเรือนตัวนั้นก็สามารถทำให้ชุมชนและก็ผู้นำศาสนาได้รู้ถึงความต้องการโครงการได้ลงมาเราก็ได้รู้ถึงว่าการดูแลในหลักการของอิสลามนั้นต้องดูแลแบบไหนซึ่งสามารถสะท้อนให้เห็นถึงผู้นำศาสนาเองในการดูแลว่าบางครั้งการดูแลที่ผ่านมาผิดหรือถูกควรหรือไม่ควรก็สามารถรับรู้ได้ผ่านคู่มือที่ทางโครงการจัดทำขึ้น
และตลอดระยะเวลาที่ดำเนินโครงการได้ดำเนินการผ่านกิจกรรมต่างๆทั้งหมด สิบสอง กิจกรรม ซึ่งได้ดำเนินการทั้งหมด โดย สอง จากทั้งหมด สิบสอง กิจกรรมนั้น ได้ผลิตคู่มือและพาหนะต้นแบบสำหรับบริการผู้สูงอายุที่พิการอีกด้วย ซึ่งจะช่วยยกระดับคุณภาพการดูแล และสร้างความมั่นใจให้กับครอบครัวผู้สูงอายุมุสลิมที่พิการ ให้สามารถเข้าถึงบริการสุขภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลลัพธ์ที่คาดหวัง เกิดชุมชนต้นแบบ มีทีมงานที่มีศักยภาพ ผู้สูงอายุเข้าถึงบริการได้เท่าเทียม และโมเดลขยายผลได้
Cara cara. Mari tanya khabar sokmo. Ha. Kerja lah lagu ni. Tuhan balas. Dia dah memari kita orang sakit dia segar. Apabila segar kita doa mudah-mudahan Tuhan selamatlah belaka. Oh, Osomo ni. Terima kasih bahagia Osomo ni belaka. Tolong mari duk ziarah. Boleh suka, boleh kecek. Hmm. Itulah nak ayatnya. Terima kasih banyak. Orang yang duk cara bahagian ni pun.
เป็นอสมของชุมชนฮุมาลานัทและก็เป็น สี่ จี ด้วยค่ะ ดูแลผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียง ผู้พิการค่ะสำหรับผู้ติดติดเตียงเนี่ยเราจะลงพื้นที่หนึ่งเดือนสี่ครั้ง พอโครงการนี้เข้ามาในชุมชนเราเป็นโอกาสที่ดีของผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียง และก็เป็นโอกาสที่ดีของพวกเราด้วยค่ะ ได้ทำงานได้รู้อย่างเช่นเวลาเราจะลงพื้นที่เนี่ยเราเป็นผู้หญิงแล้วก็ไปทำหน้าที่กายภาพบำบัดผู้ชายเนี่ยค่ะ เราก็ได้ถามทีมนี้เลยค่ะ เราต้องทำยังไงต้องใส่ถุงมือไหมต้องขออนุญาตกับภรรยาเขาไหมเราต้องขออนุญาตกับสามีเราไหมพอโครงการนี้เข้ามาโครงการนี้ก็คือตอบโจทย์ได้ดีมากเลยค่ะไม่สบายใจที่เราทำงานมาตลอดเนี่ยพอโครงการนี้เข้ามาก็ก็แนะนำขอขอบคุณสำหรับโครงการดีๆที่เข้ามาในชุมชนเราทำให้พวกเราเนี่ยมีมีกำลังทำงานต่อไปแล้วก็มีมีกำลังใจ
เพื่อให้เกิดชุมชนต้นแบบในการดูแลผู้สูงอายุมุสลิมที่พิการตามหลักการอิสลามที่สามารถเป็นแบบอย่างและขยายผลไปยังพื้นที่อื่นต่อไป โครงการการพัฒนาระบบและกลไกการดูแลผู้สูงอายุมุสลิมที่พิการตามหลักการอิสลาม เทศบาลเมืองตากใบ ก้าวสำคัญสู่สังคมที่ใส่ใจทุกคนอย่างเท่าเทียมครับ